ยกขึ้นไว้ เหนือหัว ตลอดไป โลกหญิงชายควรดังเลือกเนื้อถึง คุณ เอาแผ่นดินแผ่นฟ้า มหาสมุทรทั้งสามจุดมารวมนะจนท่วมท้น ยังไม่เท่าบุญคุณ ท่านสองคน มีอะไรมากล้นจะเท่าเทียมคุณบิดรมารดา ได้เปรียบเอามาเทียบดูกัน ท่านรู้ไหม คุณบิดรมารดามีเท่าไร ใครรู้ไหม ช่วยแจ้งแถลงการจะเปรียบกับสิ่งใด ไร ข้อเปรียบเอามาเทียบมิได้ ใช่เรื่องคำจะทดแทนอย่างไร ใครควรคำนะเป็นประจำต่อเนื่อง เรื่องแทนคุณ ยามท่านหิวเราหา มาให้ท่านยามท่านนอนเรานั้นหาหมอนหนุน ยามเจ็บป่วยดูแล อย่าทารุณนะทดแทนคุณอย่างนี้ นี่หนักหนา คอยดูแล ท่านนี้มิให้เหงา ท่านจะอยู่กับเราว่าสักเท่าไหร่นะ ถ้าพ่อแม่จากเราไปไม่กลับมา เจ้าใครเล่านะ มาทด แทน สาธุใครสาธุบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ขอให้ร่ำรวยตลอดปีขอให้โชคดีตลอดไปสาธุ บัดนี้เจ้านาคตั้งนะโมสามจบดังๆเด้อสิพาขอขมาบิดามารดาปู่ย่าตายาย